มีว้ที่หาวเลขโจทย์้านกับแบแง่กกินใบมะโทเห็นโหสามสิบหกโหเห็นตีนร้อยตีนถามว่ามีห้านจักโตมีแบ,บจักโตกูละไปนังคืดก็คืดบอ่อ ไปนอนคุดแหงกระเต๊คคุดเบอเลยเพอสีเฮอคุดอ้อตัดจินใจไปเอาใบไม้มานับแบหานแบตีนเบตีนหานตีนเบแหงกระเต๊กซับสนบุ่นวาตัวเองแห้งคิดเบา ตัดชินใจไปเอาไม้ทู่มาปั่นคักๆเบื้องก่อนบาดเบสีตีนห่านสองตีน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 ยังเหลือสองอันบาดบอกเข้าใจแหง้งกระตกสับโซนวุนว่นวาย แม่ฟูอ๊พี่หาหายเลขโจทย์ขึ้นาตายกันเนอะเ็ดสมองเว้ยโดดต่ำกำแพงมึงนะบางเธอขึ้นอะเออะเมาเลเตอร์ปูเอ,อ๊ะขึ้นอ้อระบาดเนี่ยมันต้องแม่นเลขอันนี้แท้ๆมันต้องแม่นเลขอาสมพลสองตัวรับ นั้นก็คือ x และ y เนนอนมันก็คือการแทนขาเฮอกัน x แทนขาเมนเลขสองตัวับเขาต้องแทนขาสองอัน y แทนขา, Main, านเมนนเข้ามาตั้งบังเลขกันเลยบานเขาควายหเวบก ห,ห้านเท่ากับสามสิบหกหตีนเบ๊โบตีนห้านเท่ากับ,100บร้อยตีนเบ๊เท่ากับลบห้านโบกสามสิบหกหูสี่ตีนเบ๊โบกสองตีนห้านเท่ากับร้อยตีนแท่นขาเลยบาทสี่ตีนเบ๊คูนลบห้านโบกสามสิบหกโบกสองตีนห้านเท่ากับร้อยตีน พูนซี่เข้าไปได้ลบซี่ห้านโบกร้อยสี่สิบซี่ตีนโบกสองห้านเท่ากับร้อยตีนย้ายข้ามหมายเท้าได้ลบซี่ห้านโบกสองห้านเท้ากับร้อยตีนลบร้อยสี่สิบซี่ตีนเอามาลบมาโบกโบกันได้ลบสองห้านเท้ากับลบสี่สิบซี่ตีนเพราะฉะนั้นจะได้ห้านเท้ากับลบสี่สิบซี่ตีนหารลบสอง ฮัานจะได้เสาอสองตัเอามาโซหาเบตบโตเบบวกหัานเท่ากับ36มตัแท่นขาเบ้บวกส่อสองตัวฮัวน่นเท่ากับ36มตัเขาจะได้เบเท่ากับ36มสิบหกตัวลบส่อสองตัวฮั่นเพราะฉะนั้นเบ้จะเท่ากับ14บสบ่ตัวนี้เขามาสรุปกันเลยเบมี14บตั มี่เศร้าโศนตัวกดติดตามได้แล้วในย o ท t u b e KTV แม่ว